ประเทศไทย ปัญหาด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม นับวันจะทวีความรุนแรงขึ้น อันเนื่องจากของเสียและน้ำเสียจากภาคอุตสาหกรรม โดยเฉพาะอุตสาหกรรมแปรรูป ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร และอุตสาหกรรมผลิตอาหาร ภาคเกษตรกรรม ฟาร์มปศุสัตว์ที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งแน่นอน น้ำเสียและมูลสัตว์ล้วนต้องตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่เพียงเท่านั้น ในทุกๆภาคส่วนของประเทศ ของเสียจากขยะมูลฝอย เศษอาหารเหลือทิ้ง ต่างก็เป็นปัจจัยหลักในการสร้างปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม และการใช้พลังงานในการจัดการแทบทั้งสิ้น หากเรานำน้ำเสียและของเสียเหล่านี้มากำจัดด้วยวิธีการที่ถูกต้อง นอกจากจะจัดการด้านปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้ว เรายังจะได้ก๊าซชีวภาพไว้เป็นพลังงานทดแทนอีกด้วย ก๊าซชีวภาพเป็นก๊าซที่เกิดจากระบบบำบัดของเสีย ด้วยกระบวนการนำสารอินทรีย์ที่มีอยู่ในของเสีย เช่น น้ำเสีย มูลสัตว์ และขยะ หรือเศษอาหาร หรือของเหลือใช้ทางการเกษตร ไปหมักในสภาพไร้ออกซิเจน โดยแบคทีเรียหลายชนิด จะย่อยสลายสารอินทรีย์ ซึ่งกระบวนการย่อยสลายสารอินทรีย์ จะแบ่งออกได้สามขั้นตอนคือ ขั้นที่หนึ่ง การสลายสารโมเลกุลใหญ่ เช่น โปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมัน โดยเอนไซม์จากแบคทีเรีย ขั้นที่สอง เมื่อโมเลกุลเล็กลง ก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นกรดอินทรีย์ระเหยง่าย ขั้นที่สาม การผลิตก๊าซมีเทน กรดอินทรีย์ระเหยง่าย จะถูกย่อยสลายเป็นก๊าซมีเทน ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คาร์บอนไดออกไซด์ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนใหญ่ นอกจากนี้ยังมีก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ ไนโตรเจน ไฮโดรเจน และไอน้ำผสมอยู่ด้วย ซึ่งก็รวมเรียกกันว่า ก๊าซชีวภาพ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ทั้งเป็นก๊าซหุงต้ม แทน แอล พี จี หรือฟืน ถ่านไม้ได้ นำมาเดินเครื่องเพื่อผลิตไฟฟ้าหรือสูบน้ำ และเพื่อผลิตไอน้ำ และเผาให้ความร้อนในกระบวนการผลิตของโรงงานอุตสาหกรรมได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังช่วยลดปัญหากลิ่นและก๊าซพิษ ลดปัญหาเรื่องคุณภาพแหล่งน้ำธรรมชาติ กากตะกอนที่เหลือสามารถนำไปใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์สำหรับใช้ในการเพาะปลูกได้อีกทางหนึ่งด้วย เทคโนโลยีระบบผลิตก๊าซชีวภาพแบ่งได้สี่แบบดังนี้ หนึ่ง เทคโนโลยีแบบบ่อปิด เป็นการย่อยสลายในสภาพไร้อากาศที่สามารถควบคุมทิศทางการไหลของน้ำเสีย โดยคลุมบ่อให้มิดชิดด้วยแผ่นพลาสติก และติดตั้งใบกวนภายในบ่อ เพื่อให้น้ำเสียเปลี่ยนเป็นก๊าซชีวภาพได้อย่างเต็มที่ สอง เทคโนโลยีแบบถังเร่งปฏิกิริยา น้ำเสียจะเข้าสู่ถังที่ปิดมิดชิด มีใบกวนหมุนกวนน้ำเสียเพื่อเร่งปฏิกิริยาในถังเร่ง จนเกิดเป็นก๊าซ น้ำเสียจะเข้าสู่ถังพัก จนกระทั่งแบคทีเรียตกตะกอน น้ำเสียที่บำบัดแล้วจะลอยและไหลออก ส่วนตะกอน จะวนกลับไปรวมกับน้ำเสียใหม่ เข้าสู่ปฏิกิริยาถังต่อไป สาม เทคโนโลยีแบบมีตัวกลางยึดเซลล์ ระบบนี้ไม่มีใบกวน โดยน้ำเสียจะดันเข้าสู่ถัง ผ่านแผ่นกรองที่ทำจากเซรามิก กระจก พลาสติกสังเคราะห์ หรือไม้วางเรียงภายในถังประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยแบคทีเรียจะจับอยู่บนผิว และทำการย่อยสลายสารอินทรีย์เป็นก๊าซชีวภาพ ส่วนน้ำเสียที่บำบัดแล้วจะลอยและไหลออกต่อไป สี่ เทคโนโลยี ยู เอ เอส บี น้ำเสียจะเข้าทางด้านล่าง สารอินทรีย์ในน้ำเสียจะถูกแบคทีเรียย่อยสลาย จนจับตัวเป็นก้อนอยู่ด้านล่างของถัง ก๊าซชีวภาพที่ผสมกับแบคทีเรียจะลอยตัวสูงขึ้น ไปกระทบกับสิ่งกีดขวาง รูปทรงกรวย แบคทีเรียก็จะตกลงสู่ก้นถัง เพื่อไปย่อยสลายสารอินทรีย์ในน้ำเสียที่เข้ามาใหม่ ส่วนก๊าซชีวภาพจะลอยออกจากถัง น้ำเสียที่บำบัดแล้วก็จะไหลออกไป ซึ่งระบบก๊าซชีวภาพที่ใช้อย่างแพร่หลายในประเทศไทย มีหลายวิธีด้วยกัน ขึ้นอยู่กับปริมาณของเสียหรือน้ำเสีย โดยสามารถสรุปเทคโนโลยีก๊าซชีวภาพที่สำคัญสำคัญในประเทศไทยได้แก่ หนึ่ง ระบบก๊าซชีวภาพจากอุตสาหกรรมทางการเกษตร โดยจะใช้เทคโนโลยีการบำบัดน้ำเสียแบบไร้อากาศ ได้แก่ โรงงานอุตสาหกรรมอาหาร โรงงานน้ำตาล โรงงานแป้งมันสำปะหลังเป็นต้น สอง ระบบก๊าซชีวภาพจากขยะมูลฝอย เป็นระบบที่เป็นผลพลอยได้จากหลุมขยะ สาม ระบบก๊าซชีวภาพจากฟาร์มเลี้ยงสัตว์ โดยเทคโนโลยีระบบก๊าซชีวภาพจะแยกเป็นไปตามขนาดของฟาร์ม ได้แก่ฟาร์มขนาดใหญ่ กลาง และเล็ก สำหรับการใช้พลังงานจากก๊าซชีวภาพเพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้านั้นจะได้รับความนิยมอย่างมากในฟาร์มเลี้ยงสัตว์ ภาครัฐโดยกระทรวงพลังงาน จึงได้ส่งเสริมให้สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมกะวัตต์และผลิตความร้อนได้ หกร้อย กิโลตันเทียบเท่าน้ำมันดิบภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาพลังงานทดแทน สิบห้า ปีที่ได้กำหนดให้ประเทศไทย ใช้พลังงานทดแทนเป็นสัดส่วนไม่น้อยกว่า ยี่สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ สามารถพึ่งพาตนเองด้านพลังงานมากขึ้น และสามารถพัฒนาแหล่งพลังงานทดแทนท้องถิ่นมาผลิตเป็นพลังงานให้สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น สำหรับศักยภาพของการผลิตก๊าซชีวภาพของประเทศไทยนั้น กลุ่มเป้าหมายได้แก่ น้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม อาทิ โรงงานแป้งมัน โรงงานสกัดน้ำมันปาล์ม ฟาร์มปศุสัตว์ และมาตรการส่งเสริมเพิ่มเติมได้แก่ ระบบไบโอแก๊สชีวภาพระดับครัวเรือน โดยมีผู้ประกอบการที่สนใจดำเนินการมากมาย นอกจากนี้ ยังมีความร่วมมือระดับประเทศ ซึ่งประเทศไทยได้รับระบบผลิตก๊าซชีวภาพในครัวเรือน ระบบ Fixed Dome จากสาธารณรัฐประชาชนจีน จำนวน สามร้อย ระบบ ซึ่งจะได้จัดส่งไปยังภาคครัวเรือนที่สนใจ และผ่านการคัดเลือกเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป และท้ายที่สุด การส่งเสริมการผลิตพลังงานจากชีวภาพ นอกจากจะเป็นการบริหารจัดการของเสีย ให้คืนกลับมาในรูปแบบของพลังงานที่มีค่าแล้ว ยังจะช่วยให้ชุมชนที่อาศัยอยู่ใกล้ฟาร์มเลี้ยงสุกร หรือโรงงาน ได้บรรเทาผลกระทบจากมลภาวะต่างๆ รวมทั้งที่สำคัญยังมีส่วนช่วยลดการปลดปล่อยก๊าซมีเทน ซึ่งเป็นศัตรูร้ายของปัญหาภาวะโลกร้อนอีกด้วย พลังงานสะอาด โลกสะอาด พลังงานไทย ยั่งยืน